สวัสดีเจ้า มา วันนี้ต๋ามสัญญาตี้อู้กั๋นไว้ เฮาจะเยียะน้ำพริกกะปิเจ มาแล้วเจ้า น้ำพริกกะปิเจใส่มะแขว้ง อันนี้ทอดไข่ใส่ผักละ ตี้เปิ้นฮ้องว่ามังสวิรัติเจ้า อันนี้เป๋นผัดผักบุ้งเจรวมกั๋น มังกับเจรวมกั๋นก็กิ๋นได้เจ้า ทั้งสองอย่างเลย กับข้าวหุงฮ้อนๆ มา น้ำพริกกะปิวันนี้แซ่บมากเพื่อนๆ ขอบอก จัดจ้าน น้ำลายไหล นี่ตักราดจะอี้เลยเจ้า เป๋นก๋านตักหลายรอบ แซ่บแซ่บแซ่บ ตวยนี้ ผักละ ผักละทอดใส่ไข่ นี่นะเจ้า โอ้ย พริกเน้นๆ น้ำพริกกะปิมะแขว้ง แล้วก็ผักละทอดใส่ไข่ กำใหญ่ๆ เลย มา กิ๋นข้าวตวยกั๋น แซ่บ เผ็ด สะใจ๋ น่ากิ๋นอะ นี่กะปิ ผัดผักบุ้งนี่ก็ใส่น้ำมันหอยเจ้า แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวแค่นั้น จบ เหมาะ เหาะได้นี่จะเหาะละ อร่อย ลำ สองนิ้ว ลำ เหมาะ น้ำพริกกะปินี่เผ็ดเปรี้ยวสะใจ๋ ใส่พริกแห้ง 5 เม็ดเจ้า ใส่กะปิเจ ใส่มะนาว เหมาะเลย เดี๋ยวเฮาจะมีออกไปตังนอกเนาะ เฮาก็กิ๋นข้าวก่อน คือคันไปซอก <coughs> ชอบกิ๋นตังนอก กิ๋นหื้อมันเรียบร้อย กิ๋นโกโก้ กิ๋นกาแฟก็กิ๋นข้าวได้ปกตินะเจ้า <coughs> แต่มันจะอิ่มเมิน สดไม่แรงก็บ่หิวเลย วันนี้ขอตั๋วไปกิ๋นต่อก่อนนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า